ติดตามบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันบ้างนะครับชาวสงขลาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมาเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันที่ร้านธงฟ้าประชารัฐอย่างต่อเนื่องพร้อมขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนครับ หลังจากที่กรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะครับจำนวน 13.5 ล้านคนเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ครับทำให้บรรยากาศการจับจ่ายซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าประชารัฐป้าสุนนารังนกหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นร้านค้าชุมชนที่เข้าร่วมโครงการมีประชาชนทยอยเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพอย่างต่อเนื่องครับ ทางด้านของนางจริยพันธ์ดวงสุวรรณประชาชนผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกล่าวว่าเงินที่ได้จากบัตรส่วนใหญ่นะครับก็จะนำมาใช้จ่ายซื้อของจำเป็นในครอบครัวเช่นข้าวสารไข่ไก่น้ำมันแก๊สหุงต้ม โดยระยะหลังต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายเนื่องจากสินค้าอุปโภคบริโภคหลายรายการปรับขึ้นราคาจึงพยายามทยอยใช้จ่ายผ่านบัตรเรื่อยๆนะครับเพื่อสำรองเงินไว้ซื้อของที่จำเป็นเท่านั้น อย่างไรก็ตามขอบคุณรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับที่ยังคงมองเห็นความเดือดร้อนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยแม้หลายคนอาจมองว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากนะครับแต่อย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีครับ
ก็ดีอะค่ะพี่ว่ามันดีเพราะว่า สำหรับคนที่มีรายได้น้อยใช่ไหม แบบว่าพอถึงเดือนเขาก็ได้ซื้อน้ำปลาซื้อเกลือซื้อพวกในของในครัวเรือนนะคะเนาะคือเดือนหนึ่งพอข้าวสารได้หมดขอบคุณค่ะที่ว่าช่วย แบ่งเบาภาระรายจ่ายคือให้ประชาชน คนที่ลำบากคนระดับรากหญ้า คือได้มีกินมีใช้ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ด้านนางวันดีสกุลเด่นเจ้าของร้านป้าซุ้นยอมรับว่าระยะหลังนะคะบรรยากาศการจับจ่ายซื้อของค่อนข้างเงียบเหงาเพราะสินค้าหลายรายการได้ปรับขึ้นราคาประกอบกับขนาดนี้ประชาชนนั้นมีทางเลือกในการซื้อสินค้ามากขึ้นแต่ยอมรับว่าตั้งแต่ทางร้านได้เข้าร่วมมาตรการของรัฐทั้งคนละครึ่งเราชนะและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้ร้านนั้นมียอดขายและมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นอีกทั้งยังเป็นโอกาสให้ทางร้านนำสินค้าใหม่ให้ลูกค้าได้เลือกซื้ออยู่เสมอ
มันช่วงนี้ร่วงเปิดเทอมด้วยหรือยังไง คนก็ต้องใช้จ่ายไอ้ ทางนักเรียนก่อนไง คือประชารัฐเนี่ยมันก็ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่จ่ายวันแรก ก็ทยอยจ่ายบางคนก็จ่ายตั้งแต่วันที่1ถึง30คือทยอยจ่ายไปทีละเล็กทีละน้อยไม่ได้ว่าจ่ายทีเดียว
ที่ร้านขายของชำภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บรรยากาศการซื้อขายไม่ค่อยคึกคัก หากเทียบกับช่วงที่เริ่มมีการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นางสาวชวนพิษข้อชุนนะครับเจ้าของร้านพี่ต้อยค้าข้าวกล่าวว่า สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือพฤติกรรมของผู้ซื้อส่วนใหญ่ จะนำบัตรมาใช้เพื่อซื้อของใช้จำเป็นจริงๆ แทนการซื้อของกลับไปเก็บกักตุนที่บ้านนะครับ และสินค้าส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นข้าวสารและก็ไข่ไข่ที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนิยมซื้อไว้บริโภคในครัวเรือน และขอขอบคุณรัฐบาลที่เปิดโอกาสให้ผู้ค้ารายย่อย และร้านค้าชุมชนเข้าร่วมโครงการเพราะช่วยทำให้เกิดการใช้จ่ายหมุนเวียนในชุมชนครับ
ครั้งนี้จะดูเงียบๆหน่อยเป็นเพราะว่าโรงเรียนเปิดแล้วก็ในช่วงโควิดด้วยลูกค้าก็ใช้ตังค์เยอะนะคะ ก็คือแบบ เหมือนลูกค้าที่ได้เข้ามาใช้ในร้านก็คือเขาบอกว่าโอเคอยู่ ส่วนของร้านค้าเองก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ในส่วนตรงนี้ก็จะขายได้แบบว่า รายได้เพิ่มขึ้นลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้นค่ะ